กับเมนูไข่ปลา7ช็อตนะคะ ไม่ร้าผักรวม สวัสดีค่ะ อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะคะ มาเจอกับเมนูแรกเลยกับหมึกไข่แซลมอนปลาร้าเผ็ดกลางจ้าผักรวมไหมคะ ผักรวมไหมข้าวโพดมะม่วงไหลบัวได้หมดเลยนะจ้ะ กับเมนูหมึกไข่แซลมอนนะคะปลาร้าเผ็ดกลางผักรวม เอา25เลยไหม กินหมดไหม <laughs> 200มันอยู่ข้างล่างไงพี่หนึ่ง
เรารับบิลพี่ข้างหน้าหน่อยเลย
นะ
พี่ข้างหน้าลูก เช็คบิลให้พ่อหน่อย4 โมงแล้วเนาะ
4 โมงแล้ว วางไว้ตรงน้องถือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาให้แม่ กุ้งสุกเหรอปูมัส หอยแครงเพิ่มหอยแครงนะจ๊ะ เปล่าลูกคนละบินกัน เพิ่มหอยแครง เห็นหอยตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ น่ากิน แล้วเดี๋ยวมีแอดแซลมอนด้วยนะคะ ช่ำๆเลยนี่ ป๊า จ้าแอดด้วยแซลมอนเลย ทั้งหมด400 บาทจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่ม่อนหอยแครงค่ะผักรวมนะคะฉ่ำๆปลาร้าเลยจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ สแกนใช่จ้ะสแกนได้เลยค่ะ จ้ะ นั้นเลย จ้ะเมนูต่อไปค่ะกับเมนูปูม้ากุ้งสุกนะคะ ผักนี่ใส่ได้ทุกอย่างไหมคะ ได้ทุกอย่างเลยนะ ปูม้าตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ค่ะช่วงนี้ กุ้งสุก ปลาร้าเผ็ดกลางนะคะ อันนี้จะอยู่ที่300 บาทจะเพิ่มอีกก็เป็น450ปลาหมึกตัวหนึ่ง ก็คือได้ต้องได้ยกตัว เอาไหมเอาจ้ะโอเค
เป็นใหญ่เลยเนี่ย
คิดว่าจะได้เป็นชิ้นๆใช่ไหมไม่หนูยกตัวให้เลย <laughs> จ้ะก็จะเป็นปูม้านะคะกุ้งสุกหมึกไข่ค่ะ เราเพิ่มเป็นตัว
ตัวใหญ่เลยค่ะ
มันจะมีไซส์200กับ150เอาไซส์อะไร
อ๋อ เอา150
เดี๋ยวกินไม่หมดไงเดี๋ยวกินไม่หมดไม่ใช่อะไร ใช่ พอหั่นเห็นตัวอย่างนี้นะพอหั่นแล้วมันได้เนื้อค่ะ เมื่อกี้มองไม่เห็นภาพใช่ไหม พอมาอยู่ใกล้ๆเห็นเลย มันน่ากิน
ทำไปทำมาก็เต็มหม้อนะ
ก็จะใส่เป็นข้าวโพดมะม่วงไหลบัวให้นะคะ นี่เป็นผักรวม สั่งครั้งแรกไม่เป็นเดี๋ยวครั้งต่อไปฉิวแล้ว ได้ไหมได้ <laughs> เต็มกระปุกเลย มองเหมือนอยู่ในหม้อนิดเดียวนะคะแต่เวลาเทเต็มกระปุกเลยนะ
ให้หัวบ้าง
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าหมึกไข่กุ้งสุกนะคะผักรวมปลาร้าฉ่ำๆจ้า
มือไข่ในแน่นเลยนะ
ไข่แน่นทุกตัวเลยจ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า จ้า เมนูต่อไปจ้า กับเมนูไข่ปลา7ช็อตนะคะ ไม่ร้าผักรวม ใส่องุ่นเหรอองุ่นอย่างเดียว
ลูกค้าไปดูคลิปไข่ปลา1 กิโลมาไง
<laughs> อันนี้ครึ่งโลนะคะครึ่งโลกว่า
เมื่อวานก็มี4กระบวยนะ
ผลไม้รวมเอาแค่แอปเปิลกับองุ่นจ้า
จะช้านิดนึงนะผลไม้เจ๊หนึ่งเพราะผลไม้มันจะหลากหลายนะ
ใช่ค่ะ มันต้องเราต้องทำเราทำใหม่อะค่ะไม่ได้ทำทิ้งไว้อะค่ะพวกผลไม้อะ
ลูกค้าเมื่อกี้ไปตักน้ำใช่ไหมไปเอาน้ำเหรอ
เอาน้ำ
ลูกค้ามารอพอดี
มีใส่แมสกัดกับ แม่มดนะจ๊ะ จดได้เลยค่ะลูก
ช้าหน่อยจ้ะช้าหน่อย โอ้
จะไข่ปลา7ช็อตนะคะนับเลย1 2 3
โห
4 5 6
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
7 จ้าไม่เห็นผลไม้แล้วจ้า
ผลไม้ เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับไข่ปลา7ช็อตค่ะ
นี่ ลูกค้าเอาแต่องุ่นใช่ไหมแล้วก็แอปเปิลนะ
องุ่นแอปเปิลค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
โรยเลยจ้ะ สำหรับไข่ปลาเราก็สอนวิธีทำแล้วเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะแบบ นึ่งไข่ปลาไม่แตกนะครับแล้วก็เม็ดต้มไข่ปลาไม่แตกแล้วก็เม็ดสวยแบบนี้นะครับก็ฝากเข้าไปดูได้นะครับใน
ต้ม
YouTube ก็มีนะครับแล้วก็ในเพจเราก็มีไว้นะครับสำหรับการนึ่งไข่ปลานะครับหรือต้มไข่ปลา
ใช่ค่ะ ต้มไข่ปลา จ้าเรียบร้อยค่ะ
<laughs> นี่นะครับเม็ดก็จะสวยแบบนี้นะ แล้วก็ไม่แตกด้วยนะเจ๊หนึ่งนะครับ
จ้า แตกแต่แตกน้อยนะคะจ้า
แตกน้อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เลย
เอาอะไร
จ้าเมนูต่อไปค่ะกับเมนูลาบหมึกไข่กุ้งสดค่ะ เพิ่มอย่างแซลมอนธรรมดาหรือพิเศษจ้ะ ลาบหมึกไข่กุ้งสดนะคะเมนูนี้
เอายำไม่ถูกเลยยำหมูยอก็กัน
จ้าได้ค่ะ
ยำหมูยอไหลบัวนะ กินนม
<laughs>
วันนี้เป็นวันที่พี่สั่งน้อยมากที่สุด <laughs>
เขาฝากซื้อ
อ๋อคือ วันนี้เย็นสบายนะ
ผมแล้วร้อนแทนอ่ะ ผมนี่เป็นอะไรที่แบบ
จ้าเรียบร้อยค่ะกับลาบหมึกไข่กุ้งสุกไอ้กุ้งสดนะคะ ช่ำๆไปเลย จ้าเผ็ดน้อยจ้าเมนูต่อไปจ้า
จ้า หนึ่งสอง
พอได้ทน
ได้
มีใส่ไปเถอะกินได้หมดโอเค
อยาก
<laughs>
ผลไม้ด้วย
นี่อันนี้ยำ
ไข่แมงดาจ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวล้มโทษ ปลาร้านะคะ
คนละนะคะ
จากเข้ายัง
ขอบคุณนะคะ เมนูต่อไปกับเมนูหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลา แล้วก็แซลมอนจ้ะ ปลาร้า หมึกไข่หมึกไข่
อันนี้ของพี่ผู้หญิงนะเนี่ย
ใช่จ้ะ
รวมเหรอ
ผลไม้รวมผักรวมหมดเลย
รวมไข่รวมแล้วเนี่ย
ฮะ
ผลไม้รวม
รวมทุกอย่างเลย ที่เขาไม่เคยก็จะได้กินหมดทุกอย่างเลย นี่เลยแม่มงแม่มด ใส่เม็ดโคตรมาใส่เม็ดคัด ก็ราชินี
หลากหลาย
มีกระเทียมขายนะคะ
กระเทียมไม่มีค่ะ ที่ร้านใส่แต่หอมแดงค่ะพี่ เอาไปทำอะไรอ่ะ
ชอบกินกระเทียมดอง
อ๋อกระเทียมดอง
โอ้นี่แค่อย่างเดียวนะเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ เนี่ย
อย่าลืมแซลมอนนะ
ไม่ลืมค่ะแซลมอนจะทีหลังสุด
ลืมก็ไม่เป็นไรนะเจ๊หนึ่งคิดตังค์แล้วใช่ปะ
เขาคิดตังค์แล้ว
อ๋อ
ป๋าขับรถออกเลย <laughs> ขึ้นรถปุ๊บป๋าออกเลย
เราขับเอง
อ๋อ ป๋าไปไหนป๋านั่งแล้ว มาจากที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ อึ๊บอ่ะโอเค รีวิวใช่ไหม จ้า มันใหญ่จริงๆนะ ถ้าสั่งเมื่อกี้กล่องใหญ่กว่านี้อีกนะ <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาและบวกแซลมอนผลไม้รวมผักรวมนะจ๊ะ
จ้า
จ้าเมนูต่อไปจ้า
จ้า เรียบร้อยจ้า
จะมาปิดกันได้เมนูเล็กนะคะ กับเมนูกุ้งสดผลไม้รวมจ้า
เป็นผู้ชายเรื่องมาก
<laughs>
อ้วนไม่พอเรื่องมาก
กุ้งสดผลไม้รวมค่ะ
อ้าวใช่ของเสียนี่ไม่กินนะหมาโอ้ยคุณ
กุ้งสดผลไม้รวม แล้วก็ใส่
ฝากเข้าไปกดติดตามเพจและ YouTube กันด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ TikTok ครับเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ
และสามารถกดสั่งออนไลน์ได้นะคะเจ๊หนึ่งเปิดอาทิตย์ละ1วันนะคะ
สำหรับร้านเจ๊หนึ่งก็หยุดทุกวันจันทร์อังคารนะครับ เปิดร้านตั้งแต่ 4 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
แล้วเราอยู่ที่ไหนคะ
จังหวัดประจวบนะครับอำเภอเมืองนะครับ
จังหวัด ค่ะ
หรือว่าปักหมุดเทศบาลเมืองประจวบก็ได้นะครับ หรือว่าร้านยำเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากก็ได้เช่นกันนะครับ
มันจะอยู่ติดเลียบชายทะเลเลยนะคะหยุด
ไม่ใช่ปรานบุรีไม่ใช่หัวหินนะครับอำเภอเมืองประจวบเลยจ้า
นี่เลยค่ะฉ่ำๆเลย
ครับ
กุ้งสดผลไม้รวมจ้า
แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายค่ะ แถมให้ป้า